EP 20 หนังสือเรื่อง คิดมากไปทำไม ขนาดพระพุทธเจ้ายังเคยทำพลาดเลย โดย ฟุกาอิ ริวโนสุเกะ บทนำ ชีวิตไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบ ในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็ว เต็มไปด้วยการแข่งขัน และเสียงรอบข้างที่บอกเราว่า ต้องเก่ง ต้องดี ต้องสำเร็จ ฟุกาอิ ริวโนสุเกะ กลับชวนเรานั่งลงเงียบๆ แล้วกระซิบเบาๆว่า ไม่เป็นไรเลย ถ้าคุณไม่สมบูรณ์แบบ หนังสือ คิดมากไปทำไม ขนาดพระพุทธเจ้ายังเคยทำพลาดเลย เกิดจากใจของนักบวช ผู้เข้าใจความเปราะบางของมนุษย์ ริวโนสุเกะไม่ได้เขียนเพื่อตำหนิหรือสอนใคร แต่เขาเขียนเพื่อปลอบโยน ทุกคนที่กำลังเหนื่อยจากการพยายามเป็นในสิ่งที่สังคมคาดหวัง เขาเข้าใจดีว่าทุกคนเคยผิด เคยพลาด เคยพูดสิ่งที่ไม่ควรพูด และเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ผู้เขียนใช้เรื่องเล่าและข้อคิดแบบพุทธที่เรียบง่าย แต่งดงามด้วยเมตตา เขาไม่ได้ชวนให้เราหนีปัญหา แต่ชวนให้เราหันมามอง ความไม่สมบูรณ์แบบ ด้วยสายตาที่อ่อนโยนกว่าเดิม เพราะแท้จริงแล้ว ความไม่สมบูรณ์แบบนี้เอง คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตงดงาม เป็นเครื่องเตือนว่า เรายังมีชีวิตอยู่ ยังรู้สึก ยังเติบโตได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็เคยทำพลาด ประโยคนี้ไม่ได้หมายความถึงการลบหลู่ศาสนา แต่คือการย้ำเตือนว่า แม้แต่ผู้ที่ตรัสรู้ที่สุด ยังต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดระหว่างทาง เหมือนกับที่มนุษย์ทุกคนต้องผ่านบทเรียนของชีวิต เพื่อเข้าใจความทุกข์ ความสุข และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดเวลา หนังสือเล่มนี้จึงเป็นเหมือนผ้าห่มบางๆของใจสำหรับคนที่กำลังคิดมาก กำลังรู้สึกผิด หรือกำลังสงสัยว่าทำไมชีวิตถึงไม่เป็นอย่างที่หวัง มันจะค่อยๆโอบเราไว้อย่างอ่อนโยน แล้วบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เพื่อจะมีความสุข ในทุกหน้าของหนังสือจะค่อยๆพาเราเรียนรู้การให้อภัยตัวเอง การยอมรับความผิดพลาดในอดีต การปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และการกลับมารักตัวเองอีกครั้ง ในแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ ไม่ต้องรอให้ชีวิตพร้อม ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างถูกต้อง แค่เริ่มยิ้มให้กับตัวเองได้ในวันนี้ นั่นก็เพียงพอแล้ว นี่คือสารที่แท้จริงของหนังสือ ไม่ใช่ให้เราเลิกคิด แต่ให้เราคิดอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่ให้เราเลิกพยายาม แต่ให้เราพยายามโดยไม่ต้องโทษตัวเอง เพราะชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ มันแค่ต้องซื่อตรงกับใจตัวเอง เท่านั้นเอง ตอนที่1ไม่มีใครไม่เคยพลาด ผู้เขียนเปิดประเด็นด้วยคำถามเรียบง่ายแต่สะเทือนใจว่า เรากลัวการผิดพลาด เพราะอะไร เพราะเราอยากให้คนอื่นมองว่าเราดี เพราะเราไม่อยากถูกตำหนิ หรือเพราะเราคิดว่าความพลาดคือจุดจบ คำตอบที่แท้จริงคือ เรามักผูกคุณค่าในตัวเองเข้ากับความสมบูรณ์แบบมากเกินไป จนลืมไปว่าความไม่สมบูรณ์คือส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ทุกคน แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็เคยพลาด หนังสือเล่าว่าแม้พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้แล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่เคยเผชิญความเข้าใจผิด ความไม่เห็นด้วย หรือคำตำหนิจากผู้คน ท่านยังคงมีวันที่เหนื่อย มีวันที่ถูกกล่าวหา มีวันที่สิ่งที่ตั้งใจกลับไม่เป็นอย่างหวัง แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือ ท่านไม่ทุกข์กับมัน เพราะท่านเข้าใจธรรมชาติของโลก ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป รวมถึงความผิดพลาดด้วย มนุษย์ยุคใหม่กลับตรงกันข้าม เรากลัวพลาดจนไม่กล้าทำอะไร เราพยายามควบคุมทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ พยายามปกปิดจุดอ่อน แต่ยิ่งพยายามหนี เรายิ่งเหนื่อย ยิ่งอ่อนล้า และยิ่งรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความสุข ผู้เขียนจึงชวนให้เราหยุดต่อสู้กับความพลาด และหันมามองมันด้วยสายตาใหม่ เพราะแท้จริงแล้ว ความพลาดไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูผู้ใจดี ที่คอยสอนให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น รู้จักถ่อมตัว ยอมรับ และเติบโต เมื่อเรายอมรับได้ว่าความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของการมีชีวิต หัวใจเราจะเบาลง เราจะไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ ไม่กลัวการถูกมองว่าโง่ และไม่กลัวที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อีกต่อไป เพราะเราจะเข้าใจว่าความสมบูรณ์แบบไม่ได้ทำให้เรามีความสุข แต่การให้อภัยตัวเองและเดินหน้าต่อต่างหากที่ทำให้เรามีชีวิตอย่างแท้จริง ตอนที่2หยุดเปรียบเทียบแล้วจะสงบ หนึ่งในเหตุผลใหญ่ที่ทำให้คนยุคนี้คิดมากจนใจไม่เป็นสุข คือการเปรียบเทียบตลอดเวลา เราตื่นเช้ามาก็เปิดดูชีวิตคนอื่นในโลกออนไลน์ เห็นเขาได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ หรือมีความรักที่ดูสมบูรณ์แบบ แล้วเราก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมชีวิตเรายังอยู่ที่เดิม ความรู้สึกอิจฉาและไม่พอใจ เริ่มก่อตัวขึ้นโดยไม่รู้ตัว จากนั้นมันก็แผ่ซ่าน เป็นความรู้สึกด้อยค่า นี่คือกับดักทางจิตใจที่มนุษย์สมัยใหม่แทบทุกคนตกลงไป การเปรียบเทียบทำให้เราลืมมองเห็นเส้นทางของตัวเอง เพราะเมื่อเรามัวแต่มองว่าคนอื่นเดินไปถึงไหน เราก็ลืมดูว่าตัวเราได้เดินมาไกลเพียงใดแล้ว ผู้เขียนย้ำว่าทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง บางคนประสบความสำเร็จเร็ว เพราะเขาเริ่มต้นก่อนเรา บางคนดูเหมือนช้ากว่า แต่กลับมีความสุขมากกว่า ดังนั้นการเอาชีวิตตัวเองไปวัดกับชีวิตคนอื่น จึงไม่ต่างจากการเอาผลไม้สองชนิดมาชั่งกัน ไม่มีทางเทียบได้ เพราะมันคนละสายพันธุ์ คนละฤดูกาล สิ่งที่เราควรทำไม่ใช่การเลิกเปรียบเทียบโดยสิ้นเชิง เพราะมนุษย์ย่อมเปรียบเทียบโดยธรรมชาติ แต่เราควรเปลี่ยนทิศทางของการเปรียบเทียบ แทนที่จะมองว่าเราสู้คนอื่นได้ไหม ให้ถามว่าเราดีกว่าตัวเองเมื่อวานหรือยัง คำถามนี้จะเปลี่ยนพลังลบให้กลายเป็นพลังบวก ทำให้เราก้าวหน้าอย่างสงบและมีสติ เมื่อเราหยุดมองชีวิตคนอื่นเป็นคู่แข่ง แต่เริ่มมองว่าทุกคนมีเส้นทางของตน ใจเราจะเริ่มผ่อนคลาย เราจะมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่มี และรู้สึกขอบคุณกับสิ่งเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ความสงบไม่ได้เกิดจากการชนะใครเลย แต่อยู่ที่การยอมรับว่า เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร และเมื่อถึงวันนั้น เราจะค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปลายทางของการแข่งขัน แต่อยู่ในจังหวะก้าวที่เป็นของเราเองต่างหาก ตอนที่ 3 ปล่อยวาง ไม่ใช่ยอมแพ้ ปล่อยวางคำสั้นๆ ที่หลายคนเข้าใจผิด คิดว่ามันคือการยอมแพ้หรือถอดใจจากชีวิต แต่แท้จริงแล้ว ผู้เขียนอธิบายไว้อย่างลึกซึ้งว่า ปล่อยวางไม่ใช่การเลิกล้ม แต่คือการยอมรับในสิ่งที่เกินการควบคุมของเรา มนุษย์มักจะทุกข์ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะเราอยากให้มันเป็นอย่างอื่น เราพยายามบังคับให้คนเข้าใจเรา ทั้งที่บางคนก็ไม่มีวันเข้าใจ พยายามทำให้ชีวิตราบรื่นโดยไม่ผิดพลาด ทั้งที่ความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด หรืออยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ทั้งที่โลกนี้ไม่เคยเดินตามแผนของใครได้สมบูรณ์เลยสักคน ผู้เขียนเตือนว่าความพยายามควบคุมทุกสิ่ง คือต้นตอของความเหนื่อยล้าในใจ เพราะยิ่งเราพยายามยึดสิ่งที่ไม่อาจยึดได้ เช่น ความรู้สึกของคนอื่น หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง เรายิ่งสูญเสียพลังชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์ การปล่อยวางจึงไม่ใช่การทำอะไรไม่ได้ แต่คือการเลือกไม่แบกสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแบกอีกต่อไป การปล่อยวางคือศิลปะแห่งการรักษาพลังใจ เมื่อเรายอมรับว่ามีบางอย่างที่อยู่นอกอำนาจเรา เราจะเริ่มหันมาดูแลสิ่งที่อยู่ในอำนาจเรา คือใจเราเอง เราไม่อาจควบคุมให้ฝนไม่ตกได้ แต่เราควบคุมได้ว่าจะกางร่มหรือไม่ เราไม่อาจเปลี่ยนอดีตได้ แต่เราควบคุมได้ว่าจะให้อดีตนั้นสอนอะไรกับเรา และเราไม่อาจหยุดความผิดหวังได้ แต่เราควบคุมได้ว่าจะใช้มันทำลายหรือเติบโต การปล่อยวางไม่ได้ทำให้เราหมดแรง แต่ทำให้เรามีแรงเหลือไว้สำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ เมื่อเราหยุดต่อสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ เราจะมีพลังในการเปลี่ยนสิ่งที่ยังเปลี่ยนได้ เช่น ทัศนคติ การกระทำ และความคิดของเราเอง ปล่อยวางจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าที่จะไม่ถูกความทุกข์ควบคุม มันคือจุดเปลี่ยนจากการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ ไปสู่การเป็นผู้เลือกท่าทีของตนเอง และเมื่อเราทำได้ใจเราจะเบา โลกจะไม่ดูโหดร้ายเหมือนเดิมอีกต่อไป สุดท้ายเราจะเริ่มเข้าใจคำว่าปล่อยวางอย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อเราเคยพยายามยึดไว้จนเจ็บมาแล้ว เพราะการเรียนรู้ที่จะวางไม่ได้เกิดจากการหนี แต่เกิดจากการกล้าที่จะเผชิญ แล้วค่อยๆยอมรับว่าบางสิ่งไม่จำเป็นต้องอยู่กับเรา เพื่อให้เรามีความสุขได้ การปล่อยวางคือการคืนอิสรภาพให้หัวใจ ให้มันได้หายใจ ได้พัก ได้เป็นอิสระจากความคาดหวังที่เราเผลอผูกไว้เอง และเมื่อถึงวันนั้น เราจะรู้ว่าไม่ต้องควบคุมทุกอย่าง ก็ยังรักชีวิตนี้ได้เต็มหัวใจ ตอนที่ 4 ใช้ชีวิตด้วยใจที่เบา ชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียง หรือเงินทองล้นฟ้า แค่มีใจที่เบา และจิตที่สงบ ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มีคุณค่า หนังสือชวนให้เรากลับมามองความเรียบง่ายในชีวิตประจำวัน สิ่งเล็กๆที่เรามักมองข้าม เพราะมัวแต่ไล่ตามสิ่งที่ใหญ่กว่า เสมอ เช่น แสงแดดยามเช้าที่ลอดผ่านม่าน กลิ่นชากาแฟหอมกรุ่นในเช้าวันใหม่ เสียงหัวเราะของคนที่เรารัก หรือแม้แต่ช่วงเวลาที่ได้นั่งเงียบๆกับตัวเอง สิ่งเหล่านี้คือ ความสุขแท้จริง ที่มักถูกบดบังด้วยเสียงรบกวนของความเร่งรีบ เหตุผลที่คนเราหนักใจไม่ได้มาจากภาระที่มี แต่มาจากวิธีที่เราแบกมันต่างหาก บางคนมีภาระมากแต่ใจเบา เพราะรู้จักวาง บางคนมีภาระน้อยแต่ใจหนัก เพราะมัวแต่ยึดทุกสิ่งไว้แน่น หัวใจที่เบาไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรอยู่ในนั้น แต่หมายถึงรู้จักถืออย่างอ่อนโยน และรู้ว่าเมื่อไรควรวางลง ในโลกที่ทุกคนแข่งกันวิ่ง ผู้เขียนชวนให้เราช้าลง แล้วหันมามองความงดงามในระหว่างทาง เขาเขียนว่าเรามักคิดว่าความสุขอยู่ปลายทางของความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในทุกก้าวที่เราเดิน เมื่อเราเลิกเฝ้ารอวันที่ทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ เราจะเริ่มเห็นว่าทุกวันนี้ก็มีสิ่งดีๆอยู่เต็มไปหมดแล้ว ใจที่เบาไม่ได้แปลว่าไม่รับผิดชอบ หรือไม่ใส่ใจ แต่คือการทำเต็มที่ในสิ่งที่ทำได้ แล้วไม่ลงโทษตัวเองกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คือการไม่เอาความคาดหวังมาทับใจ คือการไม่เอาความผิดพลาดในอดีตมาทำร้ายปัจจุบัน และคือการรู้ว่าความสงบไม่ได้เกิดจากการไม่มีปัญหา แต่เกิดจากการไม่ปล่อยให้ปัญหากลืนกินหัวใจ มนุษย์จำนวนมากเหนื่อย ไม่ใช่เพราะชีวิตโหดร้ายเกินไป แต่เพราะเราแบกทุกอย่างไว้แน่นเกินไป เรากลัวเสียหน้า กลัวผิดหวัง กลัวไม่เท่าคนอื่น กลัวอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนลืมไปว่า ตอนนี้คือช่วงเดียวที่เรายังมีชีวิตจริงๆ เมื่อใจเริ่มเบา เราจะพบว่าทุกอย่างรอบตัวก็เริ่มสวยงามขึ้น โดยไม่ต้องพยายามอะไรเลย ผู้เขียนกล่าวว่าเมื่อใจเบา เราจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองอีกครั้ง เสียงที่บอกให้เรารักในสิ่งที่มี ขอบคุณในสิ่งที่ได้ และให้อภัยในสิ่งที่ผิดพลาดไป มันคือเสียงที่เตือนให้เรารู้ว่าการใช้ชีวิตอย่างเบา ไม่ใช่หนีปัญหา แต่คือการอยู่กับมันอย่างเข้าใจ และไม่ปล่อยให้มันกลืนเราทั้งหมด สุดท้าย ชีวิตไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่มีความสงบในใจ ก็มีค่าพอจะเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้ว เพราะในวันที่ใจเบา เราจะไม่ต้องพยายามเป็นใครเพื่อให้คนอื่นยอมรับ เราจะเพียงเป็นตัวเราที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไป และนั่นเองคืออิสรภาพที่แท้จริงของชีวิต ตอนที่ 5 การให้อภัยตนเองคือการเริ่มต้นใหม่ หนึ่งในความทุกข์ที่หนักที่สุดในใจมนุษย์ คือการไม่ยอมให้อภัยตัวเอง คนเรามักให้อภัยคนอื่นได้ง่ายกว่าให้อภัยตัวเองเสมอ เรามักเข้าใจว่าการลงโทษตัวเองคือสิ่งที่ถูกต้องเมื่อเราทำผิด แต่แท้จริงแล้วการจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต ไม่ได้ช่วยแก้ไขอะไรเลย นอกจากทำให้เราหมดแรงจะเดินต่อไป ในทุกชีวิตล้วนมีช่วงเวลาที่เราอยากย้อนกลับไปแก้ไข อยากพูดหรือทำในสิ่งที่ดีกว่านั้น แต่เวลามันไม่เคยย้อนกลับได้ สิ่งเดียวที่เราทำได้คือ ยอมรับ และเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น เปรียบความผิดพลาดเหมือนกับเงา มันไม่หายไปไหน แต่เราสามารถอยู่กับมันได้ โดยไม่ให้มันบดบังแสงในชีวิต ความสมบูรณ์แบบเป็นภาพลวงตา ไม่มีใครในโลกนี้ไม่เคยพลาด แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็เคยล้มเหลว เคยตัดสินใจผิดพลาด ในเส้นทางการแสวงหาธรรม ความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ไม่เคยพลาด แต่อยู่ที่ลุกขึ้นมาใหม่ ด้วยหัวใจที่อ่อนโยนกว่าเดิม การให้อภัยตัวเองจึงไม่ใช่การปล่อยปละละเลย หรืออ้างข้อผิดพลาดเพื่อไม่ต้องรับผิดชอบ แต่คือการมองตัวเองด้วยความเข้าใจ เหมือนที่เรามองคนที่เรารัก เราให้อภัยลูกเมื่อเขาล้ม เราให้อภัยเพื่อนเมื่อเขาทำผิดพลาด แต่เรากลับไม่ให้อภัยหัวใจของตัวเอง ทั้งที่มันก็เพียงแค่มนุษย์คนหนึ่งที่พยายามอยู่ทุกวัน การให้อภัยตนเองคือการคืนพลังให้ชีวิตอีกครั้ง เพราะตราบใดที่เรายังโทษตัวเอง เราจะยังติดอยู่ในอดีต ไม่กล้าฝัน ไม่กล้าทำสิ่งใหม่ และไม่กล้ารักตัวเองอย่างแท้จริง แต่เมื่อเรากล้าพูดกับตัวเองว่า ฉันผิดได้ และฉันจะดีกว่านี้ได้ ในวินาทีนั้น เราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว การให้อภัยจึงเป็นเหมือนการเปิดประตูออกจากคุกแห่งความรู้สึกผิด ที่เราสร้างขึ้นมาขังตัวเองไว้ การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่เปลี่ยน น้ำหนักในใจที่เราต้องแบกทุกวัน มันทำให้เราหายใจโล่งขึ้น และมองชีวิตข้างหน้าได้ชัดขึ้น ผู้เขียนได้ฝากว่า อย่าตัดสินตัวเองจากความผิดพลาดในวันวาน เพราะคุณในวันนี้ไม่ใช่คนเดิมที่ทำผิดเมื่อวานอีกแล้ว เมื่อเราให้อภัยตัวเองได้ เราจะเข้าใจความอ่อนโยนของชีวิตมากขึ้น เราจะไม่รีบตัดสินคนอื่น เพราะรู้ดีว่าทุกคนต่างมีรอยแผลของตัวเอง เราจะไม่แข่งกับใคร เพราะเข้าใจว่าการเติบโตคือการเดินไปข้างหน้า แม้จะช้าแต่ก็ยังเดินอยู่ และเราจะรู้สึกขอบคุณทุกสิ่ง ทั้งความผิดพลาด ความเจ็บปวด และความสำเร็จ เพราะทั้งหมดนั้นทำให้เราเป็นเราในวันนี้ สุดท้าย ความสงบไม่ได้เกิดจากการที่ชีวิตไร้บาดแผล แต่เกิดจากการที่เรายอมรับรอยแผลนั้น ด้วยความเข้าใจและให้อภัย การให้อภัยตัวเองคือการกลับบ้านของหัวใจ บ้านที่อบอุ่น ไม่ตัดสิน และเต็มไปด้วยความรักที่เรามอบให้ตัวเองอย่างแท้จริง และเมื่อเรากลับมารักตัวเองได้อีกครั้ง เราจะมองชีวิตด้วยสายตาใหม่ เห็นความงดงามในความไม่สมบูรณ์ และกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างสง่างามอีกครั้ง บทสรุปชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ไม่หยุดเรียนรู้ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เราหนีปัญหา หรือหลีกเลี่ยงความทุกข์ แต่กลับมอบ มุมมองใหม่ ที่ละเอียด และลึกซึ้งกว่าการคิดแบบเดิม มันเชิญชวนให้เรามอง ความไม่สมบูรณ์ของชีวิตเป็นสิ่งที่งดงาม เป็นบทเรียน และเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต เพราะแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังเคยทำพลาด เคยเผชิญความยากลำบาก และเคยถูกความไม่เข้าใจจากผู้คนรอบตัว ทว่าที่ทำให้ท่านแตกต่าง คือ ท่านไม่เคยหยุดเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น ผู้เขียนชี้ให้เห็นว่าการยอมรับความไม่สมบูรณ์ ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการเข้าใจว่าทุกความผิดพลาดคือครูผู้ใจดี ทุกความเจ็บปวดคือบทเรียนที่ช่วยให้เราเติบโต ทุกความผิดหวังคือ โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยสายตา และหัวใจที่เข้มแข็งขึ้น การเรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่ใช่เรื่องเชิงทฤษฎี แต่เป็นการฝึกฝนใจของเราให้สงบ เข้าใจตัวเอง และไม่โทษตัวเองเกินไป ชีวิตของเราจึงไม่จำเป็นต้องถูกต้องทุกครั้ง ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตามมาตรฐานของสังคม หรือความคาดหวังของคนอื่น สิ่งสำคัญคือ กล้าที่จะลองผิด กล้าที่จะเรียนรู้ และกล้าที่จะให้อภัยตัวเอง เมื่อเรากล้าทำเช่นนี้ เราจะหยุดหมุนวนอยู่กับความเสียใจ และเริ่มก้าวเดินต่อไป ด้วยความมั่นใจและอ่อนโยนต่อหัวใจตัวเอง การให้อภัยตัวเองเป็นกุญแจสำคัญ ที่เปิดประตูสู่ความสงบและความสุข เพราะตราบใดที่เรายังตัดสินตัวเองอย่างเข้มงวด เราจะยังติดอยู่ในอดีต ไม่กล้าที่จะเริ่มใหม่ ไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า แต่เมื่อเรากล้าที่จะให้อภัยตัวเอง แม้เคยล้มเหลว หรือทำผิดพลาดมากแค่ไหน เราจะค้นพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การเป็นคนที่ไม่เคยพลาด แต่คือการเป็นคนที่ยังรักตัวเองได้ การยอมรับชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ ไม่ได้หมายความว่า เราจะละเลยความรับผิดชอบ หรือไม่พยายามทำสิ่งที่ดีขึ้น แต่คือการไม่ปล่อยให้ความผิดพลาด หรือความล้มเหลวมาทำร้ายหัวใจเรา เราจะสามารถมองโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยนมากขึ้น มองคนอื่นด้วยความเข้าใจ และมองตัวเองด้วยความรัก สุดท้ายแล้ว หนังสือเล่มนี้สอนให้เราเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ชีวิตไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดเติบโต และไม่หยุดรักตัวเอง เพราะในทุกความผิดพลาด ทุกความพลาดพลั้ง ทุกครั้งที่ล้มเหลว มีสิ่งหนึ่งที่เราจะได้กลับคืนมาเสมอ คือความสามารถในการเริ่มต้นใหม่ ด้วยใจที่เบา และหัวใจที่ยังเต็มไปด้วยความหวัง ถ้าชอบสรุปหนังสือแบบนี้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดในคลิปถัดไป ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ครับ แล้วเรามาสรุปหนังสือดีๆไปด้วยกัน Inspiration Channel ขอบคุณครับ